ยาย เอาน้องนุ้ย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 มาอุ้มเน่อุ้มเน่อุ้มเน่ อาชา อุ้มนะพี่นะอาชาอาชา อาชานี่นะนี่นะ อืม เอาพี่เอาพี่ ตุ้งตุ้ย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  โอ้อุ้ม ตุ๊ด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 อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ อาบบ่น้ำนะ หึ อาบบ่ อาบน้ำบ่ มึงดูตีนฮะเพชรยังมา ไปขูดสังกะสี ขูดสังกะสี ตุ้งตุ้ง ตุ้ง ตุ้ง บาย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 ดูบายบายตุ้ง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  ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ อาบน้ำ อาบน้ำกันดูอาบน้ำกันดู กินเพิ่น ไปขวดสังกะสีเอ้ยตีนบาดตีนบาดสมเด็จขี้ดื้อสมเด็จขี้ดื้อขี้ดื้อโพดมึงดูตีนจนบาดหมดมึงดูฮะอย่าออกแต่เหือน ขี้ดื้อสมเน่
จะเบิ่งมันคิดมันสิว่ามาอยู่พีได้สิได้อาศัย
อ่ะ ไอ้ยา